ก็ไม่คุยกัน ออกจากบ้านแล้วกลับไปตอนพ่อแม่หลับแล้ว ถ้าอยู่บ้านเขา ล็อกห้องไม่ออกมาคุย ออกมากินข้าวตอนที่พ่อแม่ข้าวนอนแล้วปัญญา
ที่ผมได้เข้ามาเสพยาเสพติดเพราะเพื่อนชักชวนมาครับเล่นเยอะเหมือนกันครับวันหนึ่งประมาณ10 กว่าเม็ด ที่ผมเสพก็คือยาบ้าครับ
ผมได้เข้าไปยุ่งกับยาเสพติดเพราะว่าผมขับรถบรรทุกพ่วงถ้าเราเสพมันเราได้เที่ยวเพิ่มขยันขึ้น เลยหันมาเล่น ลงครับ
สำหรับเรื่องปัญหายาเสพติดในชุมชนครับก็มีปัญหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาพูดคุยเรื่องโครงการชุมชนยั่งยืนหลังจากที่เราได้ประชาคมก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นคุ้มๆในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ประธานคุ้มเนี่ยต้องออกลงพื้นที่กับตำรวจตั้งแต่อายุ 12 ปีถึง 65 ปีต้องตรวจปัสสาวะรวบรวมแล้วก็จะมาบำบัดกันอีกในขั้นตอนกลางครับ
บ้านป้าอยู่ติดกับศาลาอเนกประสงค์ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาประชุมชาวบ้านบอกว่าจะเข้ามาบำบัดเด็กที่ติดยาให้ช่วยกันดูแลคือตอนแรกเด็กพวกนี้เขาจะไม่พูดไม่คุยกับป้าเลยไม่พูดกับคนในหมู่บ้านเขาจะอยู่แต่กลุ่มเขาวันแรกๆเขาก็มีอาการว่าเขาทรมานมากเหมือนกันจนวันที่3เขาถึงดีขึ้นหน้าตาสดใสมากินข้าวตั้งโต๊ะกินข้าวร่วมกับเจ้าหน้าที่อะไรเขาได้ค่ะ
ตอนแรกๆเข้าโครงการมาก็ไม่อยากจะมาหรอกครับกับตำรวจก็มันไม่ถูกกันอยู่แล้วครับพอว่าได้เข้ามาอยู่15 วันรู้สึกว่ากับตำรวจก็เป็นกันเองครับทำให้เราได้มีอะไรมากมายรู้จักอะไรมากมายครับตอนที่ได้เข้ามาอยู่ในโครงการก็ตื่นมาออกกำลังกายก็ช่วยพัฒนาหมู่บ้านตอนเย็นก็ออกกำลังกายเล่นกีฬาฝึกแถวอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ตอนนี้มีโครงการเลี้ยงปลาน้ำยาล้างจานก็รู้สึกสบายใจครับเราได้เข้าหาสังคมได้พูดกับคนนู้นคนนี้สังคมก็ยอมรับครับ
อยากให้น้องๆทุกคนว่าผู้ที่เสพอยู่หันมาเข้าโครงการนี้มันจะช่วยได้มากครับองค์กรทุกองค์กรครับพี่ป้าน้าอาทุกคนเป็นกำลังใจให้หมดครับและสัญญาเพราะว่าเราจะเป็นคนดีของสังคมครับวันแรกออกจากนี้ไปก็แฟนร้องไห้ครับลูกชายไม่ค่อยอยากไปพูดตอนนี้ก็เริ่มพูดครับปลื้มใจมากครับขอบคุณที่มีโครงการนี้ขึ้นมาขอบคุณทุกหน่วยงานครับที่มาช่วยดึงเราออกมาพบแสงสว่างกันได้ครับขอบคุณมากๆครับ
ก็โครงการนี้ผมก็ขอขอบคุณครับทางสภ.คลองหอยโข่งครับที่ว่าได้เข้ามาจัดโครงการนี้ครับทำให้ผมได้มีชีวิตใหม่ครับตั้งแต่ออกมาผมก็ไม่คิดจะกลับไปลองครับหลังจากนี้ผมจะให้คำมั่นสัญญาครับว่าผมจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครับ
ตอนนี้เขาดีขึ้นเยอะครับในการทำงานอะไรก็ไม่ค่อยเหลวไหลแล้วอาหารก็ออกมาดีก็เห็นเลยว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มีอยู่ประจำพ่อแม่เด็กก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครเขาหยุดได้ก็สบายใจไม่ได้หักเลยครับเงินเดือนก็ให้เต็มนะครับจ้างอยู่เดือนเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น
หลังจากที่เขาได้เข้าโครงการ กลับไปบ้านนี่ห้องเขาไม่ล็อกประตูเปิดหน้าต่างเปิดคุยกับแม่ได้กินข้าวรวมกัน คือไม่ไปไหนนั่นแหละอยู่บ้านช่วยทำงาน ค่ะรู้สึกมีความสุข เขาว่าดูแลพ่อแม่คิดว่าเขาคงจะดูแลได้นั่นแหละ ค่ะขอขอบคุณโครงการนี้นะคะที่พาลูกกลับมาให้พ่อแม่ อยากให้โครงการนี้ ทำไปเรื่อยๆค่ะ
เราจะ มีการต่อยอดน้องๆอีก ในวันข้างหน้าเพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขแล้วก็อยู่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นะครับเราอยากทำเพื่อช่วยเหลือสังคมแล้วก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือและก็ทำโครงการนี้ครับขอบคุณครับ